สวัสดีครับนางคำภาครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือได้ยินข่าวว่า อธิษฐานขอโชคจะมาขึ้น
โอ้ บ่ได้ขอ
เดี๋ยวก็ว่าหัวบอลธรรมดา
อืม
ก็เลยว่า ขอโชคลาภหน่อยเด้อเตี้ย เป็นในช่วงนี้นางคำภาปลาทูขายดีป่ะ
ก็พอได้ขายได้อยู่
ปลาขอนเบิดแล้ว ปลาขอนเบิดแล้วเด้
ก็ พอไปได้อยู่ดอกงวดนี้
เออใคร
ท่านอันนั้นเป็นได
ก็นั่นนี่เนาะ ก็สิเรียกปลาสาได้บ่น่ะ
เฮ็ดภาษาเนาะภาษามันเฮ็ด
<laughs> ภาษาเด้อ
ภาษาแล้วคนเคยสาปลามากินล่ะ
เออ เออ
โอ้ยเนาะ
ภาษาบ่หมดง่ายเด้ภาษา <laughs>
บ่
<laughs> เอาว่าเป็นหยังดอกนะพี่น้องมันก็กินคือเก่าล่ะ
ภาษา
แต่บางคนเพิ่นก็หรือว่าเห็น ก็อุดหนุนนะเพราะว่าเขาเจ้าก็เป็นขาประจำเนาะ
ทำขาประจำเขาเจ้า
ส่วนใหญ่ ขาประจำหลายบ่ส่วนใหญ่นะพ่า
หลาย
ส่วนใหญ่เขาจะเอิ้นว่าจั่งใด อัน พ่อค้าปลาทูคนรอว่ะ
บัวขี้ให้
<laughs>
ขี้ให้
โอ้ยเพิ่นก็ว่าแค่นี้ไม่ว่าบาปเถอะเนาะ
เอิ้นปลาทู เขาจะว่าเสียงดัง
พ่อใหญ่ประตูมาแล้วจ้ะ
อ๋อพระประตูเนาะ
เสียงดังฟังชัดค่ะว่าอยู่ไกลปานใดก็ได้ยิน
แต่
อืม
กู้ตู้ <laughs>
นะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เพิ่นเนาะ นะครับพาเราก็คนใจดีใจงามเด้นะครับ
บ่บ่บ่
เมียบ่เคยให้สิเหลือมีแต่เมียให้
<laughs> ขายดีกัน
เมียบ่เคยให้ว่าหยังเพราะเมียผู้ให้เออนั่นถือแต่เมียให้นะ
เออ
นะครับคนใจดีใจงามนะครับก็ถือว่าฝันดีเนาะวันนี้ฝันแปลกอยู่เด้ นางผ้าฝันเพิ่นไงก็สิเป็นเลขไทยนะครับ ก็มีฝันแรกก็ที่เห็นตัวเลขเนาะ แต่ก็มาฝันเห็นไอ้อุจจาระนะครับ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าไทยเด้เพิ่นฝัน ว่างานวัดเป็นคนหลายหลายเนาะ เลขที่วัดก็254เนาะหรือ245นี่ล่ะก็ออกอีหลีนะครับ เพราะว่าเป็นคนฝันหน่อยนะผ้า แม่นว่าไม่ตุ้ย
ค่ะฝันน้อยๆแต่ว่าฝันเพิ่นฝัน <laughs> ฝันแปลกๆฝันบ่คือหมู่ดอก
ฝันแปลกๆครับก็ถือว่าเป็นโชคเพิ่นนั่นละเนาะ ว่าเรียกก็อุจจาระไว้ซั่นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีโชคระวังดีๆกับนางผ้านี่ให้ระวังไทยนี่แหละตัวสำคัญนะครับ แต่ว่าลาวเขาก็หยอดเบิ่งเนาะก็อย่าหยอดหลาย
ค่ะเพิ่นอธิษฐาน
หยอด5 บาท10บาทเนาะ
เพิ่นอธิษฐานลาวเด้เพิ่นว่า
เจ้
ลองมึงมันเป็นจั่งใดบ่คือกันสิบ่เฮ็ดสิบ๊ายบายแล้วล่ะ
ลองเบิ่งเนาะ บ่คือสิโบกมือบ๊ายบายบ่
บ๊ายบาย
โอ้ยบ่บาปแต่ให้สิคิดว่าจังได๋เด้น่ะ
<laughs>
เออ
อืม
FC เพิ่นก็บ่ว่าดอกหาคนเพิ่นก็ เข้าใจดอกว่ามันมีไผถือสุงวดเนาะ เออแต่ว่า
บ่ถือบ่ออกจักเทื่อเว้ย
เอาว่าเขาล่าไทยอยู่นี่หาว่าไปทั่ว งอดก็เขาไทยเลยสิหา
เออ
แต่ว่าก็ว่ามันจังๆมันพี่น้องก็ลืมแน่นะ
บ่ได้ฝันดูเลย
เอาบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว ถามว่าฝันเลยนะ เออเดี๋ยวเราสิแลนหนี้ก่อนนะครับ
<laughs> แบบนี้ก็
เอานางผ้าฝันได้บ่ขึ้น
โอ้ก็ฝันว่าไปเฮ็ดงานแล้วรถมันคว่ำ
เป็นรถขับประจำบ่
รถประจำ
พลิกคว่ำ
พลิกคว่ำ
เอาเป็นเล่าไปเลยเจ้าว่ามันเป็นลักษณะใด
เออมันก็พลิกแล้วไปว่าแล่นไปจั่งใดบ่แล้วมันก็คว่ำบับ เจ้านายเพิ่นก็เห็นสูขับจั่งใดสูก็ด่าลูกน้องเลย บ่ห่วงคนห่วงแต่รถ รถกูเป็นจั่งใดแล่นมาเบิ่งรถก่อนทั้งด่าพร้อม
ด่าพร้อม
ด่าลูกน้อง
อืม
โอ้ย
ขับได้รถกูคว่ำจังซี่บ่
โอ้ยด่าแนวบ่เป็นตา
โอ้
พนักงาน
เนาะ
เราก็เห็นอยู่ตั่ว
เออๆ
ซุมมันนั่นน่ะย่างไปย่างมา
อืมๆ
สี่ขาด่า
อืมให้ยังดูเดือดเลย
เอาอย่าให้ว่า เอ้ยให้รู้เดียด
อืมๆ
สูขับจั่งใดนั่นนะ
ก็ เฮาก็เฮ็ดในบัดนี้เฮาก็ศูนย์แต่บัดนี้
เอ้ยด่า โอ้ยพากันสูนแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดกูออกกันนะกูออกกันนะหั้นแหล้ว
ผู้เออโอ้สิออกเลยว่าติ
พากันออกกันแหล้ว
ออกบ่ในฝันลาออกบ่
ไว้บ่ออกคือเก่า
ติ
พากันไปเฮ็ดคือเก่า
ในฝันนั่นน่ะ
ในฝัน
แต่ว่าพากันจมสิออกซะบ่ออกซะบ่ติ
แม่นบ่ออกจักเที่ย
ว่าจังซี่
อืม
แสดงว่าอยู่โรงงานนี่โดนเด้นี่ฝันเกี่ยวดู๋ๆอยู่จักปี
แม่น อุ้ย แต่พัดออกทหารมาแต่ก่อน
อยู่หั้นตลอด
มันได้20กว่าปีแปะ30ปีนั่นบ่อยู่นำเพิ่น
เอ้อยู่นำเพิ่นนั่นน่ะ เป็นโรงงานหยัง
โรงงานเฟอร์นิเจอร์
งานเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ประมาณแปะ30ปีอยู่ดอก
รถคันนี้จำได้เลยบ่คันที่ล้มน่ะ จำทะเบียนได้บ่
ก็นี่แหละโทรไปหาเพิ่นอยู่นี่
โอ้โทรถามเลยแม่นบ่
โทรถาม
2หยังก็
2569
9 2596บ่แม่นบ่
96
เด้อนี่เด้
2596
22596
นี่คือทะเบียนจริงแต่ว่าในฝันนี่เห็นคนละทะเบียนบ่
แม่น ก็เห็นทะเบียนอยู่
ในฝันนี่เห็นคนละตัว
ก็ เห็น962
ในฝันน่ะนะ
แม่น
โอ้แต่ว่าในที่จริงก็มีกันอยู่แต่มีแต่หามากันเนาะ
แม่น
ในฝันนี่นางคำภาเห็นทะเบียนรถที่คว่ำนะครับเป็น962
แม่น962
เป็นทะเบียนสีใด
มันคล้ายๆ ออก ขาวๆแล้วก็มันเป็นดำไหม
ดำๆขาวๆดำๆเนาะ แต่ว่ามีนั่นบ่นางคำภามีเลือดมีหยังบ่นำเจ้า
บ่
รถคว่ำบ่เลือดไหลบ่หยังบ่
บ่เลียดบ่หยัง
อืม
คนบ่เจ็บจักคนมันก็
มีแต่รถคว่ำซื่อ
รถคว่ำ
ล้อขึ้นฟ้าบ่
ตะแคง
ตะแคงเนาะ
ตะแคงล้ม
แข้งซ้ายแข้งขวา
โอ้ยมันก็จำบ่ได้เด้อ
จำบ่ได้แม่นบ่
เออ
ไปนำกันจักคนในฝัน
โอ้ยไปหลายคนเดะ
วันที่คว่ำไหม
นั่นล่ะไปหลายแปะเหมือนโรงงานล่ะคือแปะ
ขึ้นรถคันนั้นน่ะ
แม่นแปะแล้วเหมือนโรงงานเขาแยกไป
เป็นรถส่งโรงงาน
เอาไปอ๋อรถหกล้อบ่
รถส่งรถส่งโรงงาน รถหกล้อ
หกล้อส่งโรงงาน
ส่งโรงงาน
ว่าไงคนหลายมีคนตายบ่ในฝัน
บ่มีคนตาย
บ่มีคนตายเนาะ
แม่น
ก็พาดอกคลานออกมาจังซี่บ่
ว้ายมันก็
ฮ้องบ่โอ๊ยอายโอ๊ยอายบ่
ว้ายก็พากันฮ้องแล้วเออนั่นแหละ
อืม แกก็ด่าเลยล่ะว่าติ
ว้ายเฒ่าแก่ก็ด่าแหละสูขับจั่งใดหยังด่าโอ้ยบ่เป็นตาฟัง
ในฝันเจ้าอยู่หม้องใดอยู่ท้ายอยู่ข้างหน้า
นั่งท้าย
นั่งท้ายบ่
แม่น
ว่าสิบ่เลขล่างบ่ นี่ไปเรียกบนกันเลยเนาะอ๋อสามตัวแตกเลยพี่น้องด้วยเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสาธุ
ถือว่าฝันดีเด้นะครับฝันดี ฝันเป็นแต่มีโชคไม่ลาภอยู่เอาโชว์ทะเบียนไว้ตัวเฮา
ฝันเห็นทะเบียนรถก็สิฝันดีบ่ได้ตียาก
ฝันดีตัวบ่ได้ตียากนะครับเอาหน้ากระพาเด้อนะครับฝันเนาะ ฝันว่ารถโรงงานความนะครับตัวแก้มาให้เนาะศูนย์ให้เนาะครับเนาะ ตัวทะเบียนรถอีนี่เนี่ยเพิ่นโทรถามแล้ว2596เด้อนะครับแต่ในฝันเนี่ยเห็นเลขชัดเจนเลยคือเป็น962เด้อนะครับหมอรวยกับพี่ความหมอรวยกับหัวให้พร้อมนะเป็น96 99 66ก็ได้นะครับ แล้วก็กับ92กับ62ให้ ตัวเพิ่นมักอีหลีก็คือตัวได้นางผ้า92กับ62บ่
ก็แล้วแต่
อะไรแต่เนาะเพราะว่าลงเลขท้ายมันนี่ล่ะ เลยแต่พี่น้องจะเรียกสรรเอาเด้อนะครับหมอรวยว่าเลขท้ายมันก็เลยวงให้เป็น92กับ62ก็อาจจะเป็นโชคลาภนะครับแต่ว่าซื้อไทยลาวเด้อนะครับ เพราะว่าเรื่องผ้าคนฟันน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็มักเข้าไทยเป็นส่วนใหญ่เด้ ส่วนใหญ่มักจะเข้าไทยนะครับแต่ว่าก็ลองติดไม้ติดมือไว้แน่เพื่อนบ้านฟังลาวมาแรกนี่ จักคนละ5 บาท 10 บาทเนาะนะครับ บ่ได้มักนำเพิ่นก็ลงทุนหลายก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถือขอบคุณนางผ้าเด้อนะครับเพิ่นเป็นคน ที่แบ่งปันจิตใจดีเนาะนะครับ ว่าแต่ต้มปลาทูแล้วก็เดี๋ยวฝากมาเว้าให้พี่น้องเอ้ยหนาได้ล่างอยู่ นะครับ กี่
ถ่ายคลิปยามใดเพิ่นหันแต่หลังใส่
ขี่มิน ขี่หมอยังติดนาเด้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
<laughs> หันแต่หลังใส่
นะครับเมียด่าบ่ได้ก็บ่เถียงนะครับเถียงบ่ได้ถือฝ่ามือเขา
<chuckles> เนาะ
ลั่น
<laughs> เถียงบ่ได้อ้ำอยู่นี่นะอ้ำนะ
ฝ่ามือ
โอ้ยสา
ฝ่ามือไผล่ะสิใหญ่กว่ากัน
<laughs>
<laughs>
แล้วคนนั่นตัวนะครับพาคนใจดี หมานนี่เนาะปีนี้เนาะค่อยก็ออกลูกหลายตัวเลยเนาะ
ใครอยู่
จักตัวปีนี้
สามตัว
สามตัวเดี๋ยวพาด
รู้ดีเนาะ
ถือว่าหมานเนาะปีนี้เนาะ
เป็นของของสามตัว
เฮ้ยเป็นน้องของอีกตัว
มีแต่ของสร้าง
สาม
สามเลยเดี๋ยว
แม่น
อ้าวก็สิมันเด้อ
เห็นมันเนี่ยอันใดพ่ออะไรเส้นนี้นะ
แต่นี่ธกสนะว่าเด้อ
<laughs>
<laughs> นางกระพาก็มีหนีธกสเด้อนะครับเคลื่อนกันมาด้วยล่ะ ก็เอาว่าเป็นหยัง
บ่ปีนี้ก็ปีหน้าปีต่อไป
สู้กันต่อไปเนาะนางกระพาเนาะ
แม่น
เอาตอนเราตัวเลขก็ชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเอาสรุปให้เพิ่นได้ฟังเนี่ย
จ้ะ
ให้ FC เสียให้แอดมินเสียงหวานเขาเบาเนี่ย
ได้ยินเสียงหวานจำได้บ่เนาะ <laughs> เพิ่นฝันว่าเพิ่น
<laughs>
รถโรงงานคว่ำเพิ่นว่าหม้องโรงงานที่เพิ่นเคยไปเฮ็ดนั่น ฝันว่าคว่ำ แก่คนงานไปเต็มรถเพิ่นว่า คว่ำแล้วเฒ่าแก่ก็เลยจ่มให้เพิ่นพากันซูนว่าสิออกงานว่าซั้นแต่ว่าก็บ่ออกจักเที่ยดอกเพิ่นว่าแต่ว่าทะเบียนรถ
จริง
2เพิ่นโทรไปถามแล้ว2596แต่ว่าตัวที่เพิ่นเห็นเป็น962จับคู่ให้ก็96
จริงเนาะ
99 66 92กับ62เพิ่นมัก92กับ62
ผมอยากไปผ่านนะไม่ตีเนาะ เอาขอบคุณนะครับพาลาเด้อนะที่แบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง FC วันนี้ก็ขอให้รวยนะครับซื้อไทยซื้อลาวเด้อนะครับซื้อเหล้านำแน่ไทยแน่นะครับเพราะว่าเราหมดควันนี่เขาไทยเต็มๆเด้อนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ลองเบิ่งมีโอกาสได้ทั้งไทยทั้งลาวล่ะ ขอบคุณนะครับพาหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันขอให้โชคหมาน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้ พ้นหนี้ไวๆเนาะ
ค่ะ
โชคหมานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ